สวัสดีครับผม วันนี้ เที่ยวก่อนแก่ก็ กำลังจะเดินทางออกไปท่องเที่ยวอีกนะครับ หลังจากที่ห่างหายไป นานเนาะเป็นเดือนเลยอะ่ะ เพราะว่าติดงานนะครับผมทำงาน แต่ว่าทริปนี้เราก็ มีจุดประสงค์ที่เราจะไปทำธุระกันอยู่แล้วนะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วเราก็จะขึ้นไปเที่ยวกันต่อ นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปติดตามดูแล้วกันนะครับ
จุดหมายแรกของวันนี้คือที่มอนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เราจะไปงานรับปริญญาของดชกฟหรือก็อีกชื่อหนึ่งคือว่าเด็กชายกาฟิลนั่นเองครับ
แวะกินข้าวก่อนนะครับ ร้านส้มตำริมนา
ตอนนี้อยู่ในช่วงแนะนำเมนู
มีอะไรบ้าง
เป็นตับหวาน นี้ต้มแซ่บหม
มีต้มแซ่บหมูใช่ไหมกระดูกอ่อน
ู ส่วนอันนี้เป็นใช่ ส่วนนี้เป็นหมูกรอบที่ทำเองนะคะ
ที่เป็นหมูกรอบของ
ที่ร้าน
ที่ร้านเราทำเองนะครับผม
ชิ้นใหญ่เบิ่มใครสนใจ
อยากสั่งก็สั่งได้เลยนะครับ500 กรัม 250 บาท
ใช่
กรอบกรอบ
ใหญ่จุกๆ เดี๋ยวรอส้มตำมาแล้วเดี๋ยวเราจะกินส้มตำพร้อมกัน
อิ่มท้องแล้วก็เดินทางกันต่อครับ เพื่อไปรับยายฉลวยแม่ของคุณก้อย ที่เดินทางมาจากจังหวัดน่าน มาเจอกันที่พิษณุโลกครับ เพื่อรอรับปริญญาของหลานชายสุดที่รัก เด็กชายกาฟิลในวันพรุ่งนี้ เสร็จจากงานรับปริญญาแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินทางไปเที่ยวต่อยังจังหวัดอุตรดิตถ์ครับและทริปนี้นะครับผมก็ขอถือโอกาสพาแม่ยายเที่ยววัดทำบุญกันสักหน่อยครับจะปีใหม่แล้วก็ขอให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวและครอบครัวกันบ้างนะครับ
แล้วกินข้าวเนาะ เหรอเอาดิ ตอนนี้เราอยู่อุตรดิตถ์นะคะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่อำเภอลับแลนะครับซึ่ง เราจะไปพักกันที่นั่นนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเดินชมร้านอาหารก่อนพลางๆ นะฮะ ที่นี่ก็บ้านสวยๆโบราณโบราณ ที่นี่ชื่อว่าเฮือนลมเย็นนะครับใครผ่านมาแถวนี้ก็มาทานข้าวกันได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเดินชมกัน
แม่แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเมืองลับแลนะครับก็ขอแวะหาอะไรกินกันก่อนร้านอาหารที่นี่มีชื่อว่าลมเย็นใครที่จะไปอุตรดิตถ์ถ้าผ่านก็แวะทานข้าวกันได้เลยครับอาหารมีหลากหลายเมนูทั้งขนมหวานของฝากเรียกว่ามีครบครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้ใครที่ชอบของเก่าแวะชมได้ที่นี่เลยครับอยู่ทางด้านหลังของร้านเดินชมชิลๆได้เลยครับ
ตรงนี้ก็จะมีเครื่องที่เป็นถ้วยชามสมัยโบราณนะ เยอะมาก โทรศัพท์เก่าๆก็มีนี่ ตะเกียงก็มีเห็นปะเกียงโบราณ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดใช่ไหม
เออ
เป็นตลาดสดนะครับ นะในอำเภอเมืองลับแลนะ เดี๋ยวเราจะ ไปหาที่พักก่อน
โอเคเพราะว่าเย็นแล้วเนาะ
เพราะว่า เย็นแล้วเนาะ
มาถึงเมืองลับแลก็เวลาเย็นๆแล้ว เลยแวะที่ตลาดศรีนพมาศถ่ายรูปกันสักหน่อย ก่อนจะหาที่พักกันคืนนี้ ตลาดศรีนพมาศนี้จะออกแนววินเทจโบราณหน่อยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศคนสำคัญแห่งเมืองลับแลนั่นเองครับ
วันนี้ก็ได้แล้วนะครับที่พัก ราคาเท่าไหร่วะ
ราคาห้องก็490แล้วก็ทีนี้เราขอที่นอนเสริมก็เลยจ่ายเพิ่มอีก250แล้วก็จะมีค่ามัดจำกุญแจ200ถ้าพรุ่งนี้เอาไปคืนก็ได้เงินคืน
ก็ห้องก็ดีนะ
อ่า
นี้พายายมากินข้าวด้วย
นี่ยายส่งส้มตำมา หายายทำท่าดิ เชิญค่ะ
มีอะไรกินบ้าง เมนูแนะนำ
นี่อยากกินตำต้มยำกุ้ง
เหรอ
น้ำข้น
เออเอาดิ ดีครับ
สามท่าน
สามท่านนะคะ
นั่งก่อน
พี่นั่งโซนไหนดีคะที่ร้านมีโซนห้องแอร์แล้วก็โซนสวนด้านนอกค่ะพี่
เอา
ตอนหนึ่ง
สวนก็ได้มั้ง
เอาสวนก็ได้เนาะ
สวนนะคะได้ค่ะ
ครับ
เลือกตัวได้เลยนะคะ
วนหาที่พักกันอยู่นานจนค่ำแต่เราก็หาที่พักกันจนได้ครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิด ห้องใหม่สะอาด พอได้ที่พักกันแล้วก็หาของกินสิครับ รออะไร วันนี้เรามาที่ร้านครัวสหายซีฟู้ด ทางมาร้านก็อาจจะเปลี่ยวๆสักหน่อยนะครับ แต่ขอบอกว่าอาหารอร่อย ใครผ่านมาแถวนี้แนะนำเลยครับ
เราก็มาถึง พิพิธภัณฑ์เมืองลับแลแล้วนะครับ เสียงรถโคตรดัง นี่นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวเราเข้าไปเดินชมกัน
ที่แรกที่เราเข้ามากันคืออำเภอลับแล เข้ามาก็จะพบกับประตูเมืองซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยครับ ข้างๆซุ้มประตูมีประติมากรรมแม่ม่ายอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองลับแล เป็นรูปปั้นหญิงสาว ยืนอุ้มลูกน้อยสีหน้าเศร้าสร้อย ข้างๆมีสามีนั่งคอตกในมือถือถุงย่ามใส่ขมิ้น เตรียมเดินทางจากเมืองลับแล ติดกับซุ้มประตูเมือง คือพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลครับ เป็นสถานที่รวบรวมเรื่องราวประวัติของเมือง วิถีชีวิต และขนบธรรมเนียมการใช้ชีวิตของผู้คนในเมืองลับแล ใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็ลองแวะชมได้ครับ
เป็นไงโบราณดีนะ
โบราณแต่แบบนี้เคยแต่ก่อนอยู่บ้านพ่อหลวงตอนที่เขามาเป็นเด็กๆก็จะเป็นสไตล์นี้
เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นที่นอนแล้วก็เคยเห็นเปอู่อย่างอู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอู่
อืม
คุณหนูเข้ามาดูดิ เนี่ยแล้วก็พื้นไม้แบบเนี้ย
เหรอบ้านพ่อหลวงเป็นอย่างเงี้ยนะ
แล้วพ่อหลวงเมื่อก่อนเป็นอย่างเงี้ยมีเปอู่ด้วย ใช่ป่ะเขาเรียกเปอู่ สมัยก่อน
ทุกวันนี้อะไรเงี้ยแบบน้ำเพราะว่ามันโตขึ้น
แล้วก็แกว่งไปเลยอะนะแม่
เนี่ยพื้นกระดานอย่างเงี้ยแต่ก่อนบ้านพ่อหลวงเป็นอย่างเงี้ยแหละ
วิถีพื้นบ้านอ่ะ
วิถีชาวบ้านใช่มาช่วยคุณยายทำครัวค่ะเดี๋ยวช่วยตำน้ำพริกนะคะ กับข้าวได้หรือยังแม่ลองดูซิ มีอะไรมั่งไข่ต้ม
วันนี้เราก็มาที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน
ที่ต่อมาที่เราจะไปกันก็คือ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ครับ วัดนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของพระแท่นศิลาอาสน์เป็นปูชนียวัตถุสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์มีความเชื่อกันว่าการได้มาสักการะบูชาพระแท่นศิลาอาสน์จะได้รับอานิสงส์สูงสุด เช่นเดียวกับพระพุทธบาทสระบุรี ใครที่มาเที่ยวอุตรดิตถ์ก็ควรมานมัสการให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของเราเองครับ สำหรับผมแล้วการมาท่องเที่ยวนอกจากเราจะได้ความสุขความสนุกสนานแล้ว การที่ได้มาวัดทำบุญ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกจิตใจสงบ และอิ่มเอมใจทุกครั้งที่ได้สวดมนต์ขอพร และได้เห็นศิลปะที่สวยงามผ่านประติมากรรม และสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่โบราณ ควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้ให้ผู้คนมากราบไหว้สักการะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับ ก็มาถึงละ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน นะทริปนี้สายบุญหน่อย เพราะว่ามาเที่ยวเหนือส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดนะครับ เยอะมากกว่า โอเคครับไป
ให้ยายพาทัวร์สิ
ไป <laughs>
ตามมาเลยค่ะ
และที่ต่อมาที่อยู่ใกล้ๆกันก็คือวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ซึ่งก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดพระแท่นศิลาอาสน์ครับ วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งเป็นวัดสำคัญประจำเมืองทุ่งยั้ง ซึ่งเมืองทุ่งยั้งในปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยติดต่อกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย ภายในวัดมีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญ คือเจดีย์พระบรมธาตุ ชาวบ้านนิยมเรียกพระบรมธาตุทุ่งยั้งเป็นเจดีย์เก่าแก่แบบลังกาทรงกลม ก็ถ้าใครไปที่วัดแท่นศิลาอาสน์แล้ว ก็ลองแวะมาสักการะไหว้พระขอพรกันที่นี่ ซึ่งไม่ไกลกันมาก ห้ามพลาดกันเลยนะครับผม ไปฮะ เราไปชมน้ำตกแม่พูนกันนะครับ ไม่มีคนเลยครับวันนี้เงียบ ไปเดี๋ยวเราไปดูเนี่ย ตรงนี้คือน้ำตกแม่พูนนะ
น้อยเนาะ
แต่วันนี้น้ำไม่ค่อยมี
น้ำแห้ง
ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปชั้น อีกชั้นหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ชั้นที่หนึ่ง แต่ทางขึ้นก็ <laughs> จริงๆแล้วมันไม่มีทางขึ้นป่ะ แต่ก็จะขึ้น แต่น้ำมันน้อยนะครับ น่าจะขึ้นได้ ไป ขึ้นไปต่อ แต่เราทิ้งแม่ไว้ข้างล่างนะครับ แม่ขึ้นไม่ไหว ผมขึ้นมาถึงชั้นนี้ละ เดี๋ยวเราก็ ลองขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ดูว่ามันจะขึ้นไปได้ไหม แต่จริงๆถ้าเป็นช่วงที่น้ำเยอะๆหน้าฝนก็น่าจะขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็คงจะลื่นพอสมควรนะ ผมว่า เดี๋ยวลองขึ้นไปก่อน ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ดูว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนไหม โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับผมก็ขึ้นมาถึงแค่ชั้น3นะครับ แต่ถ้าจะขึ้นไปอีกก็ต้องเดินขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับ ซึ่ง ตอนนี้มันมีหญ้ารกนะครับ ก็เลย ไม่ขึ้นไปดีกว่า จริงๆมันขึ้นได้นะ อาจจะขึ้นไปถึงประมาณชั้น ที่5แค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเล่นน้ำได้ก็น่าจะเป็นชั้นที่3แล้วก็ชั้นที่2นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านอาหาร
เนี่ยเพื่อนรับแล
เฮือนลับแล
เห็นเขาว่าขึ้นชื่อนะคะแล้วก็ร้านใหญ่เดี๋ยวเราลองดู
ไปปีนน้ำตกมาแล้ว เราก็หิวข้าวกัน ก็เลยขอแวะร้านอาหารเฮือนลับแลกันสักหน่อย ร้านนี้เป็นร้านอาหารและร้านกาแฟกลางสวนผลไม้ครับ อยู่ใกล้กับน้ำตกแม่พู บรรยากาศร้านตกแต่งสไตล์ล้านนาท่ามกลางต้นไม้น้อยใหญ่แสนร่มรื่น ที่นั่งมีทั้งโซนที่นั่งแบบ indoor และ outdoor รวมถึงที่นั่งริมธารที่ไหลจากน้ำตกแม่พู บริเวณลำธารมีเก้าอี้ และแคร่ไม้ไผ่ตั้งอยู่กลางน้ำ สามารถนั่งเล่นหย่อนขาจิบเครื่องดื่ม แช่ลำธารให้เย็นสบายใจไปเลยครับ สำหรับใครที่แวะผ่านมาแถวนี้ก็แวะทานอาหารกันที่นี่ได้เลยนะครับ อาหารอร่อย บรรยากาศดี ต้องที่นี่เลยครับ
ไส้อั่ว นี่คือไส้อั่วครับอร่อยมาก
นี่คือไส้อั่ว อือหือ ดูหน้า
กินขันโตกต้องกินด้วยมือครับแต่ใช้ช้อนส้อมไม่อร่อย
อร่อยไหมยาย
นี่คือ แกงฮังเลนะ ดูฮะ
ดูนะว่ากินแบบนี้นะ
สามชั้นนุ่มๆ แล้วมันต้องละลายในปาก อร่อยมาก นี่ครับอาหารของอุตรดิตถ์เหมือนจะเป็นมีอะไรนะข้าวพันผัก
นี่มันข้าวห่อไข่
แต่อันนี้มันเป็นไข่พันผักหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่เห็นมีผักเลย
อยู่ข้างในมั้ง
ไม่ใช่ผัก
อยู่ข้างใน เดี๋ยวมาลองกินดูก่อน
ไม่ได้เรียกว่าไข่ม้วนเหรอ
คล้ายๆหรือเปล่าแม่
น้ำจิ้มมันจะออกเผ็ดๆหวานๆแน่เลย
เป็นเส้นใหญ่
อ๋อมันเป็นเส้นอ๋อเนี่ยมันอ๋อมันจะมีเส้น มันเป็นเหมือนแป้งก๋วยเตี๋ยวเนาะ
มันคือก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
แป้งก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ เป็นไงบ้างรสชาติ
รสชาติอร่อยอร่อยที่น้ำจิ้มมันนะ
รสชาติเป็นไงแม่ อันดับแรกครับมันต้องใส่น้ำจิ้ม นะ มันก็เป็นไข่นะไข่กับเส้นก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ไข่
กับน้ำจิ้มพริก
มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
น้ำจิ้ม
อันนี้มันไม่น่าใช่
อร่อยเลย
road trip ของเรายังไม่จบนะครับ พวกเราจะไปเที่ยวต่อกันที่ไหน โปรดติดตามเที่ยวก่อนแก่ต่อใน EP หน้านะครับ